We make the strings
Louder.
ก็สวัสดีครับวันนี้ผมก็ช่องเต้าซิ่งมันห้านะฮะหายไปไม่นานเดือน2เดือนเลยทีเดียวนะ ก็วันนี้จะมาสอน ลงโปเกมอนโก PC นะ เห็นช่วงนี้กระแสมันมา แรงมากนะ แต่กูขี้เกียจเดินนะ แล้วก็ไม่มีโทรศัพท์ด้วย ก็เลยเล่นในคอมดีกว่า ไปต่างประเทศก็ได้อะไรเงี้ย <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ขั้นแรกเลยนะ Google ครับเขียนลงไปว่า knock นะครับ แล้วก็อันแรกเลย กดดาวน์โหลดตรงนี้เลยฮะ กดไปเลย กดเสร็จปุ๊บจะได้หน้าตาประมาณนี้มานะครับ ให้เราทำการติดตั้งเลย โอเค เสร็จแล้ว กด start เลยนะ มันจะรันโปรแกรมขึ้นมา เฮ้ มาแล้ว หน้าตาเป็นแบบนี้ฮะ พอเราโหลดเสร็จแล้ว ให้เราไปที่รูปเฟืองเนี่ยฮะ ตั้งค่า generation อะไรเนี่ย อะไรวะ general เหี้ยอะไรเนี่ย root เปิดเป็น on นะ เพื่อเล่นโปเกมอนโก ภาษาก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นะ โอเค มีอะไรอีกปะวะ ไม่มีละ กดเซฟเลย Restart โอเค นี่คือเสร็จสิ้นแล้ว จะติดตั้งอันนี้เสร็จสิ้นแล้ว ขั้นต่อไปเราก็ ไปโหลดเนี่ยนะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ เชี่ยอะไรนักหนาวเนี่ย แล้วก็นี่นะโปเกมอนโกอันแรกเลย ดาวน์โหลด APK นะ กดดาวน์โหลดแม่งมาเลย แต่ผมโหลดแล้วนะ ไม่โหลด ยกเลิก ปิดไป พอเราโหลดเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราไปกดที่ลูกศรเนี่ย เห็นนะ มันจะเขียนว่าเพิ่มไฟล์ APK ที่อะไรเนี่ย กดไป ฉันรู้แล้ว แล้วก็เลือกไฟล์ที่เราโหลดมานะ โอเค มันกำลังเริ่มติดตั้ง รอ กดยอมรับไปนะ โอเคเสร็จแล้ว เป็นหน้าตาประมาณนี้ เหมือนในโทรศัพท์เลย โอเคมาแล้ว เดี๋ยวปิดเสียงก่อนไอสัตว์โดนลิขสิทธิ์แน่กู มาถึงมันก็จะให้ใส่วันเดือนปีเกิดนะก็ใส่แม่งไป ใส่แม่งไป เลยเนี่ย ให้เรากดถ้าคนที่ยังไม่มี ID เนี่ยยังไม่เคยเล่นหรือยังไม่สมัครอะไรเนี่ยเราก็กดเนี่ยนะกดไปเลย Pokemon Trainer Club มันจะมี Register ให้ แล้วก็กดกด แต่ผมแนะนำนะให้เอาลิงก์มันเนี่ยไปทำในเบราว์เซอร์พวก Google Chrome อะไรอย่างเงี้ยป่ะกดค้างนะมันจะขึ้นมาแล้วคัด เอาไปใส่ โอเคมันก็จะให้เลือกเนี่ยวันเดือนปีเกิดไทยแลนด์กด confirm ไป เนี่ยก็ใส่ ID password อีเมล ยอมรับไปก็สมัครเหมือนเกมปกติทั่วไปฮะ ไม่ต้องยืนยันอีเมลอะไรหรอก ก็เนี่ยสมัครเสร็จก็ปิดไป ปิดเสร็จก็มาที่หน้าโปเกมอนเหมือนเดิมนะ โอเคกลับมาที่หน้าโปเกมอน ล็อกอินเข้าไปเลยครับ โอเค sign in เข้าไป ถ้ามันขึ้น GPS แบบเนี้ยให้เราปิดโปรแกรมไปก่อนนะปิดแล้วก็เปิดใหม่ เดี๋ยวขึ้นไปเข้าไปมันก็จะไม่โหลดไม่มี map อะไรให้ มันจะเป็นแบบเนี้ยโล่งๆนะให้เราปิดไปก่อน ปิดแม่มเลยเข้าใหม่ เยอะน้อยเฮีย โอเค รอสักครู่ เอาละ เข้าเกม บางคนก็ รำคาญนะไอ้ปุ่มเนี่ยไอ้แผง control อะไรพวกเนี้ยเราเอาออกได้นะเราไปที่เนี่ย การควบคุมแป้นพิมพ์เลยแล้วก็เลื่อนแม่งออกไป ปึ๊บพอเราเลื่อนมาตรงเนี้ยพอเรากด save เนี่ยมันจะไม่ใช่ว่าอยู่อย่างนี้นะมันก็จะหายไปเลยนะ แต่เวลาเรากดมาอีกทีมก็จะมีให้เห็นให้เราเลื่อน เห็นนะมันก็จะหายไปละแต่เรากดอีกทีมันก็จะเลื่อนได้ รู้เรื่องนะ เข้าเกมมาแล้วนะฮะ เข้ามาถึงเนี่ยตอนแรก อันนี้ไม่รู้ผมบั๊กอยู่หรือเปล่านะเชี่ยหลายรอบแล้ว ผมถ่ายมาหลายรอบแล้วนะคลิปเนี่ย ผมบอกเลย โอเค ก็เนี่ยเล่นได้ปกติ เดินก็ WASD นะฮะ เล่นไม่ยากนะ เดี๋ยวก็เข้าใจเล่นไปเรื่อย เล่นได้เหมือนในโทรศัพท์เลยนะ แต่ว่าเราดีกว่าโทรศัพท์ที่ว่า ไปได้ทั่วโลกนะแต่ในโทรศัพท์ก็ทำได้แล้วเนี่ย ลองมาเทสกันก่อนดีกว่าว่าบั๊กหรือเปล่า แม่งเพราะผมถ่ายหลายรอบแล้ว <laughs> มาถ่ายแล้วมันหมุนไม่ได้อะแต่พอเล่นปกติจริงๆเสือกเล่นได้นะ โอ้ยมันแหลกเงี้ย เอาไปจับมัน เอาไอ้เหี้ยหลบ เฮ้ย สับ มันแหลกงี้วะ โอเค เทสก่อนนะหนึ่งตัว โอเค ไม่โดนแบนแล้วกู <laughs> ไอ้สัตว์ ข้อแนะนำนะ เรื่องวาร์ปเนี่ย เพราะถ้าวาร์ปมากๆเนี่ยมันโดนแบนนะ วาร์ปแบบไปมากๆไปไกลเกินอะไรเงี้ย มันโดนแบนนะ แต่ว่าโดนแบนนี่คือไม่ได้โดนแบบถาวรนะ มันโดนแบบ ชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยแหละ มันก็จะปลดแบนให้ โดนแบนนี่คือมันหมุนอะไรไม่ได้ จับโปเกมอนก็จับไม่ได้นะ ไอ้พวกตัวพวกนี้ผมมีหมดแล้วอะ มาลองหมุนหมุนหมุนได้ปะ โอเคได้นะ เล่นได้ปกตินะ แต่มันจะแหลกหน่อย มันแหลกเพราะว่าผมถ่ายคลิปหรือเปล่าวะ อันนี้ก็ไม่รู้ เล่นเกม Battlefield ได้นะ GTA Need for เล่นได้นะ ไอ้เหี้ย ไม่แหลก ไอ้สัตว์ เล่นเกมกากๆหมาๆอย่างงี้แม่งแหลกเฉย โอเค ก็เนี่ยเล่นได้ปกตินะฮะ เดี๋ยวจะลองเสี่ยงดวงวาร์ปกันดู เอาไงดี วาร์ปไหม วาร์ปไหม เฮ้ย ฟูจิดาเน่ ไอสัตว์ กูไม่จับมึงแล้ว กูไปก่อนแล้ว กูจะเอาฟูจิดาเน่ เอาไปไหนวะ เดินเลย ไอ้เหี้ย ไปทางนู้นดิ ไม่ใช่ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย เท่าไหร่วะ โอ้ CP ขี้หมามาก ไม่เป็นไร เอาไปก่อน เอาไว้ เพื่อแบบ เอาเหี้ย แม่งกระโดดหลบ เอาไว้แบบว่า ยังไงอะ โปเกมอนที่เราจับมาเนี่ย มันเราสามารถแบบว่า ถ้าเกิดเราไม่ถูกใจฮะ หรือว่า CP มันน้อยเกินไป แล้วเรามีตัวที่ว่า CP เยอะอยู่แล้วเนี่ย เราสามารถทำแบบนี้ได้นะ แลกเป็นไอเนี่ย เป็นอะไรเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรนะ เป็น candy อะ candy มันอะ candy ของแต่ละตัวเนี่ย ก็แลกไปมันจะกลายเป็น candy นะ ไว้พวกกายร่างอะไรพวกเนี้ย เปลี่ยนเป็นร่าง2ร่าง3อะไรก็ว่านไป แต่ตอนนี้อยากได้ฮิโตคังเงะมากเลย โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็เอาเป็นว่าเล่นได้ปกตินะ หรือจะวาร์ปให้ดูดีวะ เฮ้ยไม่อยากเสี่ยง เพิ่งจะปลดแบนมาเมื่อกี้เนี่ย โอเค วาร์ปให้ดูหน่อยอะเนี่ย เวลาวาร์ปนะ กดนี่นะ กดปั๊บ มันจะขึ้นแผนที่มา แล้วก็ดูเลย กูไปไหนดีเนี่ย เมื่อกี้เพื่อนผมส่ง ตำแหน่งมา เดี๋ยวลองดูดิ ที่ไหนนะ ดูชื่อก่อน ผมมองไม่เห็นเลยชื่อ เอาเป็น อะไรวะน่ะมองไม่เห็นวะ อ่ะ ลองดิ มีไหม อยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยไม่มี เฮ้ย มั่วแล้ว เดี๋ยวนะ ตรงไหนมีฮิโตคังเงะอะ ผมจะไปตรงนั้นแหละ เดี๋ยว มีลิซาดอนเลยปะล่ะเหี้ยจะไม่ต้องแปลงร่างไอ้สัส โอ้เดี๋ยวจะแปลงร่าง โอเค นี่ เอ้ย นั่นมันชื่อชาแมนเดอร์นี่หว่า คือกูจะดูชื่อถนนน่ะ ไหนวะชื่อถนน เดี๋ยวนะ นี่ปะ อะไรเนี่ย แคมบริดจ์สตรีทใช่ปะ แคม บริดจ์ สตรีท เราลองดิ โอเค นี่ไง เนี่ยอยู่ไหน นิวยอร์กอะเนี่ย อยู่นิวยอร์กอะเนี่ย ว้าวอะไรเนี่ย บอสตัน ลงไปดู หาตำแหน่งที่ใกล้สุด ไหนวะ ใช่ไปไหนเฮีย กูว่าไม่ใช่แล้วมั้ง อยู่ใกล้น้ำอ่ะ ไหนวะ ว่าไม่ใช่แล้วไอสัตว์ผิดที่สงสัย ใช่ปะ ก็เนี่ยเส้นแคมบริดจ์สตรีท กูพิมพ์ผิดตรงไหน แคมบริดจ์สตรีทลงมาดิลงมาดิ อันนี้ปะวะ ใช่ปะวะ งั้นลอง ดิ โผล่ไหน ไปโผล่เส้นไหนเนี่ยเส้นนี้ใช่ปะ ใช่ปะเนี่ย ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม กูต้องดูก่อนไอ้สัตว์เอ้ยแม่งใช่ปะวะ แคมบริดจ์สตรีทหาถนนที่ใกล้เคียงเดี๋ยวนะ หาทั้งวันนะกูว่าเนี่ย มันต้องอยู่แถวๆนี้แหละนี่ปะ แคบอส เย็ดเปียด <laughs> อยู่ไหนวะ โอ้ยเหี้ย <laughs> ไหนวะ เหี้ยอยู่ไหนของแม่งวะเดี๋ยวนะ <coughs> ส่งมาเหมือนกูมองเห็นเลย โอเคงั้นปิดแม่งเลยเราไปตามไอ้นี่ดีกว่า หมอชิดไอ้สัตว์ <laughs> ไปไหนนะหมอชิดเหรอหมอชิด ไปหมอชิดไอ้สัตว์ หมอชิดสวนจตุจักรผมไปดูไอ้นี่มานะมัน เห็นมันมีอยู่คิโตะคังเงะ แถวสวนจตุจักร เดี๋ยวนะ สวนจตุจักรตอนนี้มุ่งหน้าไปไหนเนี่ย เดี๋ยว เว้ยมีแต่ชื่อหมู่บ้าน มหาวิทยาลัยหอการค้า โอเคเป็นว่าเนี่ยสวนจตุจักรไอ้สัตว์ กูลงแม่งเนี่ย ตลาดนัดจตุจักร ผมลงป้ายเนี้ยพี่ <laughs> เนี่ยผมลงป้ายนี้เลย โอเค แล้วถ้าเรากดโอเคนี่นะจะมีแถบข้างล่างนะกดโอเคไปเลยมาบแล้วเราก็จะวาร์ปปรีปีปรีปรีเราก็จะมาโผล่ สวนจตุจักรนะแต่ลุ้นเอาว่าเราจะโดนแบนหรือไม่นะ <laughs> จะโดนแบนไหมต้องรอดูเดี๋ยวไปเดินไปดูดิ ลองไปเทสดิหมุนได้ไหม ถ้าหมุนได้แสดงว่าไม่โดนนะ โอเคฮะรู้เรื่องทันตาเห็นเลยฮะ <laughs> ไอสัตว์หมุนไม่ได้ฮะโดนแบนแล้วฮะแต่ว่าโดนแบนเนี่ยคือ มันก็ไม่ได้โดนถาวรก็อย่างที่ว่าไปฮะเดี๋ยวมันก็ปลดแต่ก็ต้องรอมันหน่อยไปหาเล่นเกมอื่นรออะไรเงี้ยเราก็ต้องยอมโดนแบนรอบนึงถ้าจะเล่นในไทยนะจะเล่นในแมปไทยก็ต้องยอมโดนแบนรอบนึง หรือมีวิธีแก้ทางอื่นอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะหรือว่าเราต้องเปลี่ยน GPS ก่อนแล้วค่อยเข้าเกมหรือยังไงอันนี้ผมก็ยังไม่เคยลอง ก็ไปลองกันดูนะฮะ เอาเป็นว่ามันเล่นได้แล้วกันอ่ะ เอาเท่าที่เห็นอ่ะเล่นได้อ่ะ เดี๋ยวลองจับได้อ่ะ จับได้ปะ จับไม่ได้อยู่แล้วแหละเฮียหมุนยังหมุนไม่ได้เลยมันโดนแบนอ่ะ เลยเฮีย ไม่ได้หรอกมันวิ่งหนีบรึดวิ่งหนี นั่นเหี้ยฟิว <laughs> โอเค เอาเป็นว่าเล่นได้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมีมาสอนแบบเล่นพื้นฐาน การแปลงร่าง อะไรพวกนี้หรือเปล่าเผื่อคนยังไม่รู้เนาะเผื่อคนไม่รู้วิธีการแปลงร่างของโปเกมอนอะไรพวกนี้ เป็นร่าง2ร่าง3อะไรประมาณเนี้ย โอเคเอาเป็นว่ากูอยู่สวนจตุจักรแล้วกูไม่ไปไหนแล้วไอ้เหี้ย <laughs> กูอยู่เนี่ยแหละ โอเคนะก็วันนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ